อยู่แค่นั้น
ตอนนี้ 11 โมง 30 40 นาทีนะครับ เมื่อกี้นี้ตอน 10 โมงครึ่ง อยู่ตรงนั้น ไม่ตรงนั้นก็ตรงนั้นแหละ
เนี่ยเดินมาเอาน้ำตรงเนี้ย
เราไต่ขึ้นมาจาก ไต่ย้อนนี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 ่ดอยมดก็คือดอยนั้นนะครับดอยมด ย้อนกลับนะครับ ขึ้นจากตรงนี้นะครับ ขึ้นไปยอด
จากตรงนี้ลุงเดินมา
นะฮะ ขึ้นจากนี้ฮะขึ้นไปยอด นะฮะแล้วก็ไต่ นี่มาเรื่อยๆเลยครับ จาก 8 โมงครึ่งมาถึงตรงนี้ 11 โมง 30 40นะครับ
ใช้น้ำลงไปหน่อย
เดี๋ยวต้องไต่ลงไปที่หมู่บ้าน นะครับ
แกะมาได้เลย
วิวอีกฝั่งนะครับ
ยังไม่แกะเงิน
ไม่มี
นะ ล้างจริง